โยซ่าสวัสดีเป็นรุ่นอเมริกาสวัสดีเป็นรุ่นดูไบสวัสดีเป็นรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เราจะมาเล่นเจ้าตัว อ่าหนวดดำนะท่านผู้ชมนะหนวดดำโนตรึงของเรานะครับโอ้อย่างหล่ออย่างเท่เดี๋ยว เอา passive เข้ามาก่อนนะครับ นี่เราจะมาไต่ rank กันนะหนวดดำอ่าสองผลหรือว่าสี่จักรพรรดิหนวดดำนะรอบนี้ อืมวิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับแล้วก็มันจะมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องกับแนว พี วี พี แล้วก็ผจญภัยทั่วไปนะถ้าแนวเนื้อเรื่องกับผจญภัยทั่วไปเนี่ยมันไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะแต่ว่าถ้า พี วี พี ต้องใช้นะครับมันจะได้ ping น้อยๆนะ ping แค่ร้อยเดียว นะฮะอ่าแล้วถ้าอ่าพี่รับเติมอยู่นะครับเป็น ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมอืมเติมได้เลยนะครับทักมาที่เพจ BIGCOKE NO หนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าสำหรับใครที่อยากจะ เติมเกมนะครับเกมนี้นะไปเติมได้ที่เว็บ Richman Shop ได้เลยนะครับแต่ผมแปะไว้ให้เนาะมาคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมีให้เล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับหวานเจี๊ยบ กดทีคุณอันตรายเลยครับพี่ <coughs> ลุยเลยดิ <coughs> มาเว้ยช่วงนี้ก็แอมก็แอมหน่อยขออภัยด้วยนะครับคนดู นี่สวย skill ไปก่อน ปั๊บปั๊บ นี่โดนดูดครับสวยเรียบร้อย อือ สวย เรียบร้อยดิอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยดิอย่างนั้นน่ะ นี่มีอะไรใส่หมดคนดู นี่ อุ้ย สวยเรียบร้อย เจอมุด อ่า โดนชิกโชริวมันเรียบร้อยเลยคนดู อู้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  หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไปเลยมั้ยล่ะน้องนี่เนี่ย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โดน อือโอ้โหย อือ เรียบร้อยโอ้โหยแม่งอันตีวืดว่ะคนดู มันมี skill หลบไงเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ยามายาชีสวยเรียบร้อยดูดเลยอย่างนี้ อือ อืออะไรโหร ยามางาชี เฮ้ยโหอ่า กาจะโชว์ตึงซะหน่อยหนวดดำเราไม่เป็นไรคนดู อันนี้ก็โหดอยู่แล้ว เออ สวย ปับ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 นี่ดิ อื้อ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  เอาดิเอาดิ เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ฟึบฟึบ นี่ สวย อืออือ อือ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ <laughs> ทันจีเรสูตรก็โหดนะพี่มีแต่ตัวคนโหดนะคนดูตอนนี้ เออ ปับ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 สวย นี่อุ้ย เออ ดูแล้วคนดู skill ไม่ได้เลยตอนนี้ เราต้องรอจังหวะใหม่นะครับ เออ สวยปับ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 
虫けらの顔など覚えちゃ
ปึ๊บ อือ อือโดน สวย เอ้ย นี่ นี่โดนเนี่ย อืออือ โอ้ บากายโล สวย นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเอาดิ หงุดหงิดดิ <laughs> หงุดหงิดดิ <coughs> โอ้สูตรไต่แรงนี้ใช้ได้คนดูถือว่าไอ้สองตัวนี้ถือว่าแบบทำได้แสบอยู่นะ เอ้ย
勝負は預けよう。
อุ้ย
招いていない。
โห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 
そうか。
อ่าเรียบร้อยโดนสู้ซะ อืม จริงๆมันควรจบแล้วแต่ผมกด skill วืด กด skill วืดไปหน่อย กด skill วืดไปหน่อย skill วืดไปหน่อยโบ๊ะบ้า โบ๊ะบ้าเรียบร้อย โทษทีวะน้องแรงมึงล่วงไปเถอะ <laughs> เอ้ยกลับบ้านไปกินเต้าหู้เด้อไอ้นายเด้อธนาจิกธนาจิก บอกเลยว่าพี่แบบไม่ธรรมดานะครับเวลาไต่ rank นี่ step นี่อันนี้พี่ไต่ rank นะคนดูไม่ได้มาเล่นกับคนทั่วไปนะครับไต่ rank นะครับบอกก่อน มาอีกแล้วดาวหนึ่งโอ้โหมารัวๆเลยเว้ยดาวกู เอาเว้ยเอาเว้ย นักเล่นเกมมืออาชีพเนาะคนดูคิดอะไรมาก <laughs> อันดับนี้ไม่มีแพ้ มีแต่หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าเลยแหละ อ้าวโห เดี๋ยว เจอแบนไปตัวหนึ่งว่ะ อันนี้ละกัน แชงคูสผมก็เล่นโหดนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ย นี่โอ้โหอุ้ยไอไออาคากินุผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบมันเลย ตัวมันมันโหดนะอาคาอินุผมพูดให้โอ้โหแม่งเอามาสองตัวด้วย ตัวหลักมันเลยแหละตัวหลักมันเลยแหละตัวหลักมันเลยแหละ สวยเลยแหละ สวยเลยแหละ เฮ้ย ขนาดผม skill นะนี่คนดูไอ้ท่ามุดดินมันแม่งเหลี่ยมจัดเลย นี่นี่ นี่เอ้ย ไอ้ท่ามุดดินมึงเนี่ยไอ้ท่ามุดดินมึงเนี่ยนี่ อือ สวยครับนี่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  โอ้ย เนี่ยอาคาอินุผมไม่ชอบเลยเจอมันทีไรผมแบบแพ้ทางมันนะคนดู เออสวยครับ เฮ้ยนี่เข้า cutscene ไปซะมึงอ่ะ เฮ้ย มันใช้ skill สามมันไม่น่ากด ulti ได้นะคนดูนะ จอมืดก่อนแป๊บนึงคนดูใจเย็นเออ โอ้โห เออ โอ้ย เจอมันนี่จบเลยนะ ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ สวย โอ้ย ผมแดดหลบได้ไหมแดดยังไม่มานะครับ นี่ เนี่ย skill เนี่ยแต่ที่จะโดนนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ที่จะโดนนะน่ะคนดู โอ้กูโดนหมัดเลยหมัดลาวาเลยเออ หมัดระเบิดภูเขาเผากระท่อม นี่เนี่ยมา โดนไปซะดู cutscene ไปซะน้อง หวานเจี๊ยบ <coughs> หวานเจี๊ยบเลยนี่เป็นไงล่ะ อือ เฮ้บอย very good ตับก่อนเลยหนึ่งที นี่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 ตัด skill ครับ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห skill มาไวๆเถอะ skill มาโอ้โห เฮ้ย เหลืออีกตัวหนึ่งนี่มาแม่งแค่ตัวเดียวนะผมยังยังแทบหมอบเลย นี่นี่ โอ้โห ยังมี skill ทิ้งท้ายเสริม skill ทิ้งท้ายเสริมซะด้วย ท้ายเสริมท้ายเสริมซะด้วย อือ เอาดิ <coughs> ผลสั่นไหวปลายดาบเว้ยโทษทีครับพี่โทษทีครับเจแหม่มนี่เนี่ยโทษทีครับเจแหม่ม โทษทีครับเจแหม่ม เอออืมโดนนี่ช็อตนี้ อือโทษทีครับเจแหม่ม โทษทีครับเจแหม่ม โอ้ยปิงอะไรวะเฮ้ย อือ นี่ สวยเอาไปกิน นี่ เฮ้ยต้องรีบใส่ให้มันชุดเดียวแตกคนดู มันปิงอ่ะมันเริ่มปิงนะโหเมื่อกี้นี่นุ่งๆนะนี่คนดูกดเกือบไม่ติดนะ อืมจบเกม <laughs> เจ็บใจตายห่าเลย <laughs> กูนำมาได้แล้วทำไมกูแพ้วะเนี่ยอย่างเงี้ยนะเจอหนวดขาวเข้าไปให้มันรู้ให้มันรู้ ว่าแกน่ะอยู่ตำแหน่งไหนฉันอยู่ตำแหน่งไหนมาฟรีนบู ไล่พ่ายนะนี่คนดูผมไต่มายาวๆนี่อ่ะเดี๋ยวโชว์คนดูให้หน่อยละกันว่าอุ้ยพี่โคกแบบเล่นไม่แพ้เลยนะฮะ อ่าไหนวะ สถิติเอาไม่ใช่กูกดอะไรเนี่ย เอ้ย ออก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  กดผิดกดผิดคนดู ให้ดูสถิติไร้ไร้พ่ายของพี่โคกนะ หวานเจี๊ยบ อ่ามันดูตรงไหนวะลืม อันไหนอันดับเหรออันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันไหนอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าแต่เฮกดูตรงไหนวะเฮ้ยลืม นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่หรือเปล่าไม่ใช่นี่หรือเปล่าไม่ใช่เออนี่นี่นี่ นี่คือสีแดงคือชนะนะหนึ่งสองสาม สี่อันนี้อันนี้มีโอโอเคไม่ไล่พ่ายหรอกอันนี้ผมแพ้ไปสอง มันจะมีไต่แรงด้วยนี่ว่านี่นี่เอออันดับไต่แรงนี่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เห็นไหม ว่าเป็นไงล่ะ สวดยอดไปเลยพี่โคกพี่ มาคนดูไต่ rank กันต่อระดับ rank นะครับ BIGCOKE ระดับ rank ไม่ใช่ระดับล่างเดี๋ยวแป๊บนึงไปสุ่มตัวก่อนเหมือนเหมือนจะได้ใบมา ใบฟรีใบฟรีเฮ้ยโอ้โหกูกดผิด ตรงนี้ตรงตรงนี้เออ อ่า อีกสิบใบ จะได้ตัวนี้นะครับ มาชิดาโร โอริกิริซา ไหนว่าอันนี้ผมมารับก่อน ของรายวัน ไปไต่สักรอบหนึ่งผมเล่นปกติก็ได้นะนี่ เฮ้ยแต่ว่าปกติพี่ควรมาเปลี่ยน skill เออเป็นเคาน์เตอร์นี่ หวานเจี๊ยบ ไต่แรงเจอคนหน่อย ไปลุย <coughs> รอบนี้จะแพ้ไหมน่าจะแพ้นะคนดูผมคิดว่านะ จะเป็นรอบๆของ BIGCOKE หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า โลกาโตอะโลกาโตโลกาโตชิโตโลกาโตชิโต อาเรบาริกาชิโนเตเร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  มาเว้ย <coughs> ลุย หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจู โอ้เจอตึงนะนี่ ถ้าเจอซันจิอะไรผมจะวันๆหน่อยนะซันจิมันเป็นตัวที่ตึงนะครับ เวลาเล่นนั้นถ้าเจอคนเล่นเป็นนะต้องพูดอย่างนี้ต้องเจอคนเล่นเป็น หนึ่งนัด สองนัด
俺の力逃れた者はいない。
สวยเนี่ยแหละ โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันตีผมลงผมลงไม่ได้เนี่ยคนดู เนี่ยจังหวะเนี่ยลงไม่ค่อยได้ลงไม่ติด นี่ดิ เฮ้ยเนี่ย
俺の力逃れた者はいない。
สวย นี่ดิเอาดิ อือ อือ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ สวย เอาหน่อยเอาหน่อย เออนี่ดูดดูด เรียบร้อยดีครับอย่างนั้นน่ะ อือเฮ้ย อะไรวะแม่งอันตีวืด โอ้โหแล้วมันเตะอย่างเงี้ยผม skill ผมหลบไม่ได้อย่างงี้ปึ๊บ นี่โดน เอ้ย สวยสวย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โดนเนี่ยช็อตนี้แหละ เฮ้ยแม่งอันตีวืดได้ไง